ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การจัดบูธนิทรรศการของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม ในงานบุญเบิกฟ้างานกาชาดฉลอง 150 ปี จังหวัดมหาสารคามค่ะสำหรับมื้อนี้เครือข่ายสุขภาพอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย นำโดยท่านนายแพทย์ธีรพลชลเดชผู้อำนวยการโรงพยาบาลพยัคฆภูมิพิสัยท่านสาธารณสุขอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยท่านอุดมบุภาท่าเตได้นำทีมสุขภาพอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยมาร่วมจัดนิทรรศการ งานการดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรังในงานในมื้อนี้นะคะ ค่ะ สิ่งที่ทั้งเครือข่ายสุขภาพอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยเฮาได้นำมาจัดนิทรรศการในมื้อนี้ก็จะมีเกี่ยวกับ น้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ น้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพมื้อนี้เฮานำอีหยังมาแน่ค่ะ
มื้อนี้เด้อค่ะเฮานำน้ำสมุนไพรมาสองอย่างจ้ะค่ะ มีน้ำบักตูมกับน้ำกระเจี๊ยบค่ะ
น้ำบักตูมกับน้ำกระเจี๊ยบเนี่ยมีประโยชน์จังใดต่อสุขภาพแน่ค่ะ
น้ำกระเจี๊ยบนี่เด้อค่ะ จะช่วยบำรุงสายตาบำรุงกระดูกค่ะ แล้วก็ฟันค่ะ
ส่วนน้ำบักตูมล่ะคะ
น้ำมะตูมจะช่วยขับลมจะแก้ท้องอืดท้องเฟ้อและรักษาความดันค่ะ แล้วก็บำรุงเลือดบำรุงหัวใจค่ะ
ในของโรงส่วนของโรงพยาบาลของเฮาเนี่ยได้นำน้ำสมุนไพรเหล่านี้ไปใส่ในผู้ป่วยโรคเรื้อรังจังใดบ้างค่ะ
ตอนเช้าจุดยูOPD ค่ะ จะต้มไปให้คนไข้กินค่ะ คนไข้ที่มารับบริการค่ะ จะมีน้ำสมุนไพรสองอย่างนี้บริการค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือน้ำสมุนไพรเขาจะมีให้บริการสำหรับผู้ป่วยที่มาโรงพยาบาลค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอาหารสี่ธาตุนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ซื่อบุญมีศรีสุขนะคะ เป็นผู้ช่วยแพทย์แผนไทยอยู่งานแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลพยัคฆ์นะคะ ค่ะมื้อนี้จะก็เป็นอาหารประจำถาดนะคะสำหรับเฮาเอามานำแนะนำคนไข้สำหรับผู้ป่วยเรื้อรังเพื่อเลือกกินให้มันเหมาะสมกับ ตัวเฮาในการปฏิบัติตัวที่เหมาะสมกับผู้ป่วยที่เป็นโรคนั้นโรคนี้ประจำตัวนะคะ ค่ะก็จะมีธาตุดินนะคะธาตุดินก็จะเป็นพวกสำหรับพวกที่เกิดเดือนตุลาพฤศจิกาธันวานะคะ จะเป็นอาหารรสฝาดมันเค็มนะคะก็จะเป็นพวกอย่างเช่นกล้วยถั่วฝักยาวเผือกแล้วก็บวบนะคะ สำหรับธาตุน้ำนะคะ ก็จะเป็นคนที่เกิดในเดือนกรกฎาสิงหากันยานะคะ ก็คือจะเป็นพวกรสเปรี้ยวขมนะคะ จะเป็นพวกมะกอกนาวผักกระเดาแค่บ้านเฮาสินะคะ ค่ะสำหรับธาตุลมนะคะ แนะนำให้ก็คือสำหรับคนที่เกิดเดือนเมษาพฤษภามิถุนายนนะคะ จะเป็นรสเผ็ดร้อนนะคะ ก็คือพวกกระชายตะไคร้ข่าพวกนี้นะคะ ซอยขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อปรับสมดุลร่างกายนะคะ แล้วก็ธาตุไฟนะคะสำหรับคนเกิดเดือนมกรากุมภามีนานะคะ ก็จะเป็นรสขมรสเย็นรสจืดนะคะ ก็จะเช่นพวกแตงโม ผักบุ้งผักตำนินบ้านเฮาเนาะค่ะมะเขือเทศมะเขือนะคะ ก็คือสำหรับอาหารที่ประจำธาตุนี่เพื่อจะมาให้แนะนำให้สำหรับผู้ป่วยเรื้อรังเฮาเลือกกินให้เหมาะสมเพื่อสุขภาพที่ดีต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นอาหารสีถาดจบไปแล้วนะคะ ทั้งเครือข่ายสุขภาพอำเภอพยัฆภูมิพิสัยของเฮาก็ยังนำการ ให้บริการการนวดแผนไทยมาให้บริการสำหรับผู้ที่มาเยี่ยมชมบูธนี่นำนะคะ ซึ่งการนวดแผนไทยนี่มีผลดีจังไดแน่ค่ะ
อ๋อค่ะ นวดแผนไทยนะคะ ก็จะมีผลดีในการซอยกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่เขาออกมาเฮ็ดในคลินิกโรคเรื้อรังอะนะคะ คือว่าคนไข้ที่เป็นเบาหวาน ก็คือมันจะเฮ็ดให้เฮาเส้นเลือดหนืดนะคะ คือเส้นเลือดจะเข้มข้นบัดนี้เฮากับมันจะมีอาการชาตามปลายมือไปเท้าหรือจะชาที่ เขาเอิ้นว่าสะบักเนาะบ้านเฮาก็เอิ้นว่าสันในจมคนเนี่ยพวกเนี่ยจะเป็นง่ายนะคะ แล้วก็ซอยในเรื่องของคนป่วยความดันสูงนะคะ จะเฮ็ดให้มีภาวะเครียด แต่ก็สิเบิ่งว่าความดันสูงเกิน140ก็เฮาก็จะบ่นวดนะคะเฮาก็จะเปลี่ยนให้เป็นการดูแลเรื่องการเท้าต่อไปนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็สำหรับการนวดแผนไทยนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่ทางเครือข่ายสุขภาพอำเภอพยัฆภูมิพิสัยของเฮาภูมิใจสินำเสนอนะคะ ก็จะมีนวัตกรรมหนึ่งนะคะ ที่น้องแพทย์แผนไทยได้คิดค้นขึ้นมา ก็คือการนวดฝ่าเท้าด้วยลูกแก้วนะคะ เดี๋ยวจังใดให้น้องเขานำเสนอ นวัตกรรมนี้เลยนะคะ
ค่ะนวัตกรรมตัวนี้ก็จะเป็นนวัตกรรมคือการนวดฝ่าเท้าโดยลูกแก้วเนาะค่ะ นวัตกรรมนี้เป็นหยังจึงได้คิดนวัตกรรมนี้ขึ้นมาก็คือ พื้นที่ของเฮาเนื่องจากมีผู้ป่วยที่เป็นโรค เรื้อรังหลายนะคะ ก็เลยคิดอันนี้มาคือหนึ่งลูกแก้วเฮาหาได้ง่ายทั่วไปตะกร้าเฮาก็สามารถประยุกต์ใช้จากของใช้ในบ้านเฮาได้ค่ะ คือการนวดฝ่าเท้าด้วยลูกแก้วก็คือ เฮ็ดได้ง่ายๆอยู่บ้านผู้เฒ่าผู้แก่ที่เป็น ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงหรือว่าเป็นโรคเบาหวานเนาะค่ะก็คือนั่งเบิ่งโทรทัศน์หรือว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่บ้านก็สามารถใช้เท้า นวดบนลูกแก้วได้เนาะค่ะการนวดฝ่าเท้าด้วยลูกแก้วจะช่วยในเรื่องการไหลเวียนของเลือดกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดให้ไหลเวียนดีขึ้นลดอาการชาของเท้าได้ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือนวัตกรรมที่เฮาภูมิใจนะคะ ส่วนในลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นข้าวหอมนิลเพื่อสุขภาพนะคะปลอดสารพิษนะคะ ซึ่งผู้เฮ็ดมาก็คือ พยาบาลของเราเองนะคะ
สวัสดีค่ะชยาภานะคะอันนี้มื้อนี้ก็มีความภูมิใจที่จะนำเสนอเรื่องข้าวเพื่อสุขภาพนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวกล้องหอมมะลินะคะ ซึ่งข้าวหอมมะลิของเฮาเนี่ยชื่อเสียงโด่งดังจากถิ่นทุ่งกุลานะคะ ดินที่ดีมีประสิทธิภาพในการเฮ็ดให้ข้าวของเฮามีคุณค่าทางอาหารสูงสุดนะคะกรรมวิธีการสีข้าวก็คือแค่กระเทาะเปลือกเมล็ดออกแค่นั้น เยื่อหุ้มเมล็ดกับจมูกข้าวยังอยู่เพราะฉะนั้นข้าวกล้องตัวนี้จะสามารถบำรุงร่างกายแล้วก็บำรุงหลอดเลือดของคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานกับโรคความดันโลหิตสูงได้นะคะควบคุมเบาหวานได้ อีกทั้งยังเรื่องของการขับถ่ายได้อีกน้ำนะคะ ส่วนเรื่องของข้าวหอมนิลนะคะข้าวหอมนิลจะเป็นเม็ดสีดำๆซึ่งส่วนสีดำเนี่ยค่ะมี สารที่มีคุณค่าในการนำน้ำตาลไปใส่ในคนไข้เบาหวานของเฮานะคะ เมื่อสีเป็นข้าวกล้องก็ยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลรักษาเบาหวานได้ดีขึ้นนะคะ หลอดเลือดมีความยืดหยุ่นได้ดี แล้วก็นำ น้ำตาลไปใส่ เพราะนั้นคนไข้เบาหวานเฮาก็สามารถควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้นกว่าเก่าอะค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะข้าวหอมนิลจึงเหมาะแก่การนำไปใส่น้ำข้นไข่โรคเรื้อรังนะคะ สำหรับสุดท้ายก็คือก็จะเป็นการแสดงนะคะ การแสดงคลายเครียดลดเสี่ยงลดโรคนะคะ จากเครือข่ายสุขภาพอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยของเฮาเชิญรับชมรับฟังเลยนะคะ
โอเด้พี่ชายเออ บุญน้องบ่เคยถูกความฮักจริงหาเจอ เมื่อได้มาพบอายคอยส่งจดหมายผ่านสายตามือทุกข้อเสนอ คือทำให้ใจคิดหลายแท้นอ แม่นอยู่บ่คำเว้า ตัวให้ผู้สาวหลงมนต์จักคนแล้วนอ อ่อนแต่ยังพอหน้า พอห่างสายต บ่หาใครต่อ ฮักที่อ้ายขอ ของใจว่างพอ รับรองเท่าใด ย้านมาตีแถลงลม เป็นลมบ่มีฝน ย้านแต่คนบ่จริงใจ ย้านมาตีแถลงเว้าโสดชั่วคราวยามแฟนเผลอ ย้านแต่เจอคนหลายใจ ก็บ่เป็นหยัง แค่มองตาก็ถือว่ามาได้ไกล แต่ถ้าขอได้ อย่าให้จบแค่พบหน้ากัน โอ้เด้พี่ชายเอ๋ย ใจน้องบ่เคยรู้สึกดีกับใครมาตั้งนาน อยากสิฮู้เด้ว่า ที่ได้เบิ่งตา เวลาสั้นๆ มีค่าสำคัญ ต่อคำว่าฮักได้มากเท่าใด ย้านมาตีแถลงลม เป็นลมบ่มีฝน ย้านแต่คนบ่จริงใจ ย้านมาตีแถลงเว้าโสด
สวัสดีค่ะ
ค่ะ กะสวัสดีค่ะ หมู่เฮานะคะมาจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะคะ มื้อนี้ได้มานำเสนอการแสดง 3 ชุดนะคะ ชุดแรกก็คือการแสดงไทหยีชี่กง ชุดที่ 2 รำผ้าขาวม้า ชุดที่ 3 เต้นบาสโลบนะคะ สำหรับชุดแรกนะคะ ก็คือไทหยีชี่กงนะคะ เป็นการผสมผสานนะคะ การออกกำลังกายทั้งด้านจิตใจ ด้านร่างกาย แล้วก็ด้านลมปราณนะคะ เป็นการกำหนดลมหายใจเข้าออกนะคะ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูงนะคะ สามารถออกกำลังกายได้นะคะ สำหรับการแสดงที่ 2 คือการรำผ้าขาวม้านะคะ เป็นการนำนวัตกรรมของ ชาวอีสานบ้านเฮานะคะ ก็คือผ้าขาวม้าสามารถแสดงกายออกกำลังกายได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ แล้วก็เหมาะสมทุกเพศทุกวัยค่ะ
การแสดงชุดที่ 3 นะคะ คือการเต้นบาสโลบค่ะสำหรับการเต้นบาสโลบนะคะถิ่นกำเนิดนะคะมาจากประเทศลาวนะคะ แต่ว่าเมื่อไทยได้นำเข้ามาของเฮาก็คือว่าเฮาได้มาประยุกต์กับการเต้นแอโรบิกแล้วก็การฟ้อนรำของพื้นบ้านของเฮานะคะ เพราะว่าคนภาคอีสานเป็นภาคที่มักม่วนนะคะ มักฟ้อนมักรำนะคะ การเต้นบาสโลบนะคะ สามารถเต้นได้ทุกเพศทุกวัยตั้งแต่ผู้เฒ่าจนฮอดเป็นฮอดเด็กน้อยนะคะ ก็คือส่งเสริมสุขภาพจิตสุขภาพกายของเฮาให้แข็งแรงค่ะ
โอเด้พี่ชายเออ บุญน้องบ่เคย ถูกความฮักจริงหาเจอ เมื่อได้มาพบอายคอยส่งจดหมายผ่านสายตามือ ทุกข้อเสนอ คือทำให้ใจคิดหลายแท้นอ แม่นอยู่บ่คำเว้า ตัวให้ผู้สาวหลงมนต์จักคนแล้วนอ อ่อนแต่ยามบ่หน้า บ่ห่างสายตาบ่หาใครต่อ ฮักที่อ้ายขอของใจว่างพอ รับรองเท่าใด ย่านมาตีแถลงลม เป็นลมบ่มีฝน ย่านแต่คนบ่จริงใจ ย่านมาตีแถลงเว้าโสดชั่วคราวยามแฟนเพลอ ย่านแต่เจอคนหลายใจ